สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์ม ของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงเป็นเรื่องราวของพรรคส้มอย่างก้าวไกลนะครับโดยเฉพาะพิธาอีกแล้ว
โอ้โห เมื่อความจริงนั้นปรากฏนี้ ทุกคนในอินเทอร์เน็ตตาค้างเลย อืม เรื่องที่ปาเลสไตน์บุกอิสราเอลเนาะ แล้วก็พิธาออกมาบอกว่าจะช่วยแรงงานอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น โอ้โห โดยปีกแรงงานอย่างสุเทพอู่อ้นนี่ออกมาการันตี พยายามติดต่อ โอ้โห สุดท้ายแม่งก็แค่หาแสง มีหลักฐานอีกต่างหาก อืม เห็นยังว่าเขาไม่ใช่ซื้อ เสียงแต่เขาซื้อสื่อ เขามีสื่อในมือเยอะเลย เขาบอกเองเลยว่าเขามีสื่อในมือเยอะ พร้อมที่จะดันเรื่องนี้ให้ และพร้อมที่จะเอาคนที่เปิดเผยเรื่องนี้ออกมาเป็นกรรมาธิการแรงงานอีก รู้ไหมทำไมพรรคก้าวไกลถึงชอบกรรมาธิการ เพราะว่ากรรมาธิการเนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรนะ มีงบเยอะมาก แล้วก็พรรคฝ่ายรัฐบาลเนี่ยไม่ค่อยเป็นมวย ฝ่ายก้าวไกลเนี่ยใช้งบกรรมาธิการได้เก่งมาก ทำเพื่อตัวเองล้วนๆ ทำเพื่อพวกพ้องล้วนๆ อืม เป็นไงล่ะ เชื่อยัง ก้าวไกลการละครนี่สุดยอดจริงๆเลย พิธาแม่งก็หาแสงจริงๆเลย ใครว่าผมมาด่ากลับแน่นอน
คนแบกพรรคก้าวไกลนี่โอ้โหสุดยอดเลยกูเลยยอมใจนะ <coughs> ออกมาแก้ต่างบอกว่าพรรคการเมืองอื่นๆเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันเรื่องแบบนี้แต่เขาอะปิดข่าว พรรคก้าวไกลพอมันมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเขากำลัง setting ระบบมาตรฐานพา อีแบกประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าตอนที่พวกมึงหาเสียงอะช่วยกันหาเสียงเนี่ย พวกมึงอวดอ้างสรรพคุณคุณภาพของพวกมึงซะเหลือเกินนะความมีมาตรฐานการเมืองรูปแบบใหม่อ่าคนที่เขาไปเลือกมึงมาเนี่ยก็นึกว่าพร้อมใช้งานนะ ใครจะไปรู้ว่าต้องมารอพวกมึง setting ระบบมาตรฐานคนในพรรคพวกมึงน่ะอะวันๆไม่ต้องทำอะไรหรอกแก้ปัญหาของคนในพรรคพวกมึงนะ ระหว่างที่รอ setting ระบบมาตรฐานของพวกมึงเนี่ย พวกมึงก็นั่งทำหน้าที่เป็นสสแดกเงินเดือนแดกภาษีประชาชนอืมเนี่ยภาษีกูอีติงพวกมึงไปไหนทำไมไม่พูดว่าภาษีกูฮะ กูเห็นมึงพูดนักพูดหนาเนี่ยไอ้เรื่องภาษีกูอะตอนนี้ทำไมไม่พูด หืม ตอนหาเสียงเนี่ยโอ้โห ทั้งติ่งทั้งพรรคไอ้พรรคก็ไปด่าคนอื่นอีติ่งก็ไปว่าคนอื่นว่าโอ้ทำไมไม่เลือกพรรคก้าวไกลโง่มานะอ่า อีพรรคทั้งหลายเนี่ยโอ้โห ก็ไปว่าคนนั้นคนนี้ไปว่าไอ้ลุงตู่อืมเป็นยังไงตอนนี้ เนี่ยออกมาแฉกันเองละ ขนาดคนในพรรคเนี่ย ยังไม่ยอมรับกันเลย ฮะมึงจะให้คนอื่นเขาไปยอมรับเหรอ กูถามมึงหน่อยอีแบก
การก็อี้แทนคุณฮะ ก็ได้มีการเคลื่อนไหว ซึ่งแฉสสปีก แรงงานก้าวไกลนะครับสั่งให้คนไทยในอิสราเอลโพสต์อวยพิธานะครับ หลังส่งรายชื่อให้อัดแค่ ใช้การหาซีนในสงครามอิสราเอลนะครับแต่กลับไม่ได้มีการช่วยเหลือจริงๆนะครับนายแทนคุณจิตอิสระรักษาการประธานคณะกรรมการส่งเสริมมนุษยชนและ ความเสมอภาคระหว่างเพศของพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ ให้ข่าวว่า เป็นผู้ประสานงานนะครับที่หนีตายจากภัยอิสราเอลโดยส่งข้อมูลให้กับกระทรวงการต่างประเทศว่าตอนแรกก็รู้สึกชื่นชมในความมีน้ำใจการตัดสินใจอย่างทันท่วงที การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยต้องมาก่อนเรื่องอื่นใดและยามวิกฤตเราจะไม่ทิ้งกัน ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ สามัคคีกันช่วยชีวิต พี่น้องแรงงานให้เร็วและมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จนในสองวันนี้ได้รับการประสานจากแอดมินเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร ส่งหลักฐานแชทไลน์และ Facebook จากหนึ่งในผู้ประสานงานแรงงานไทย ที่ทนไม่ไหว นะครับกับพฤติกรรมของพรรคก้าวไกล ว่าเคยประสานขอความช่วยเหลืออะไรเขาไปแต่ไม่ได้ช่วยอย่างเต็มที่ แต่ต้องการรายชื่อเพื่อไปโปรโมทพิธาและพรรคก้าวไกล และยังขอให้แรงงานไทยช่วยอวยพิธาทางโซเชียลมีเดีย และมีหลายครั้งไม่ได้ใส่ใจข้อเรียกร้องอย่าโทรไปในขณะที่เผชิญวิกฤตแทบเอาชีวิตไม่รอดจนทำให้คนร้ายรู้ตำแหน่งที่ซ่อนของแรงงานไทย เพราะมัวแต่ต้องการข้อมูลไปออกสื่อให้ข่าวแย่งซีนกระทรวงการต่างประเทศ ทำให้เกิดความสับสนระหว่างการประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐที่มีหน้าที่จริงๆนะครับจนการแก้ไขปัญหายุ่งยากมากขึ้น โดยทางตัวแทนแรงงานอักษรย่อหอหีบ ให้ขอให้ตนเปิดโปงความจริงถึงพฤติกรรม สร้างภาพลวงโลกบนวิกฤตชีวิตคนไทยเพื่อให้คนไทยตาสว่างนะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกผิดหวังเสียใจอย่างมากว่าทำไม ต้องทำขนาดนี้กับชีวิตที่กำลังอยู่ในความเป็นความตาย <coughs> โดยตนอยากเตือนสติพิธา และสุเทพอู่อ้น ว่าต่อไปอย่าทำแบบนี้คิดว่าถ้าเป็นพ่อแม่คุณหรือคนในครอบครัวคุณติดในสภาวะสงครามและถูกนักการเมืองเลวๆที่หวังแค่ต้องการให้ตัวเองดูดีแต่ทำให้ชีวิตผู้บริสุทธิ์เดือดร้อนพวกคุณจะทำอีกไหม จากวีรบุรุษกลายเป็นปีศาจร้ายบนคราบน้ำตาและเลือดของประชาชน นอกจากนี้นะครับแทนคุณยังกล่าวอีกว่าแหล่งข่าวได้โทรศัพท์คุยกับตนทั้งน้ำตาแห่งความเจ็บปวดว่า เสียใจมากที่ตอนแรกคิดว่าเขาคือความหวังแต่กลับไม่ใช่ หลังจากได้ซีลแล้วเขาไม่ได้ช่วยอะไรเลย และที่เจ็บเจ็บปวดที่สุดคือต้องเห็น เพื่อนร่วมชาติเสียชีวิตลง โดยมีคนนำประเด็นนี้ไปแสวงหาผลประโยชน์ทางการเมืองอย่างไม่น่าเชื่อเลยว่าจิตใจเขาทำด้วยอะไร ตอนแรกนึกว่าเขาจะช่วยด้วยใจจริงแต่สุดท้ายพอได้ออกข่าวก็ทิ้งพวกเราโดยพวกเราไม่เพียงไม่ช่วยอะไรยังทำให้ลำบากลำบากมากขึ้นนะครับ แทนคุณกล่าวต่อว่าขอให้เรื่องนี้เป็นเรื่อง สิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่พรรคก้าวไกลจะทำให้ต่อประเทศไทยโดยส่วนตนไม่เคยอยากให้มีการยุบพรรคใดๆเลย แต่ตอนนี้ตนเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องมีกฎหมายยุบพรรคเพราะพฤติกรรมสร้างภาพบนคราบน้ำตานั้น เป็นสิ่งที่เลวร้าย จริงๆบนแชทนะครับที่ถูกเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียนะก็คงทำให้เห็นชัดเจนฮะ ตั้งแต่วันเกิดเหตุ นะครับถึงแรงงานไทยที่ปรากฏว่าอยู่ระหว่างการถูกจับกุมเป็นตัวประกัน นะครับในขณะที่ที่เหลือกำลังทำการหลบหนี แบบสาหัสสากรรจ์ แต่ปรากฏว่า นะฮะพรรคก้าวไกลพิธาถูกกล่าวหานะครับ ถูกกล่าวหาว่าทำให้คนไทยนั้นเสี่ยงอันตรายนะฮะจนเป็นที่มาของคนไทยในไร้ความปลอดภัย สิ่งเหล่านี้ถูกมาเปิดโปงบนโซเชียลมีเดียอีกครั้งเลยโดยมีแชท นะครับของสองฝ่ายนะฮะคือแรงงานไทยและฝั่งก้าวไกลไปทำการเจรจากับแรงงาน เรื่องนี้ผมแปลกใจไหมผมไม่ค่อยแปลกใจอะนะสังเกตให้ดีฮะหลังการเลือกตั้งสองเดือนการเฉาโชว์ของพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมาและขับนะฮะ ขับรถไปชนคนตายมีคดีอาชญากรรมนะฮะเกี่ยวข้องนะฮะที่สำคัญเกี่ยวข้องกับเรื่องของการโชว์เบียร์มีการขับสสออกไปแล้วอย่างน้อยสามคนมีเรื่องปัญหาทางเพศ นะมีเรื่องผู้ช่วยไปบังคับนะไปหลอกให้ผู้อำนวยการโรงเรียนไปเซ็นเอกสารโต้ไปโต้มากันอยู่นะเรื่องนี้ นะครับ สิ่งเหล่านี้หุ้นส่วนสังเกตไหมฮะในระยะแรกๆก่อนการเลือกตั้งมาดีดีมาเป็นโพสิทีฟเป็นบวกตลอด แต่ปรากฏว่าหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา ปรากฏว่าพรรคก้าวไกลตอนนี้เป็นโจ๊กเลย นะ ถามว่าตอนนี้สถานการณ์ประชาชนส่วนใหญ่อยากให้ยุบหรือไม่ยุบนะครับความอยากก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ความจริงก็เป็นอย่างที่เห็น นะครับเรื่องแบบนี้ คิดให้ดีฮะถ้าสมมติวันนี้ก้าวไกลเข้าไปบริหารประเทศอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะก็คงประเทศไทยก็คงไม่ต่างจาก ยูเครน นะครับเอ็มมานูเอลนะฮะยูเครนที่ปรากฏว่านำประเทศก้าวสู่สงคราม นะครับซึ่งอดีตตัวตลกนำประเทศของเขาทั้งที่ตอนแรกต่อต้านสงครามมาโดยตลอดนะ นำประเทศเขาเข้าสู่สงคราม นะครับในยูเครน เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนะครับเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้อาจจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยก็ได้ นะครับเพราะเริ่มต้นก็มีการประณามโจมตีกลุ่มฮามาสซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญนะที่เกิดขึ้น และจนถึงขณะนี้ทั้งพิธาทั้งเศรษฐายังไม่สามารถช่วยแรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกัน ได้แม้แต่คนเดียวที่สำคัญถูกฆ่าตายเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไป สิ่งเหล่านี้ เป็นเรื่องของนักการเมืองเป็นเรื่องของพรรคการเมืองเพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพานคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัย อธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลาน อกตรมและสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน
สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานาน แต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทย อย่าให้มันราวี อย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการ หากใครหมายร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรัง เหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานาน แต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทย อย่าให้มันราวี อย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน
ดินแดนไทย อย่าให้มันราวี อย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพานคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทย อย่าให้มันราวี อย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวี อย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวี อย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน